สำหรับเดือนสิงหาคมนะครับพุทธศักราช 2565 นะครับมีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมด 5 ดวงนะครับได้แก่ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์และ ดาวพระเกตนะครับทั้งหมดอยู่ 5 ดวงดาวโดยดาวอาทิตย์จะย้ายในวันที่ 17 สิงหาคมนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตรต่อมานะครับดาวอังคารกับดาวพระเกตจะย้ายในวันที่ 9 สิงหาคมนะครับตัวของดาวอังคารจะได้ตำแหน่งเป็นปะและราชาโชคส่วนพระเกตจะไปอยู่ที่ราศีมังกรตัวของดาวพระศุกร์นะครับก็จะอยู่ที่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคเช่นเดียวกันเขาจะย้ายในวันที่ 8 นะครับเดือนสิงหาคมนะครับ8 เดือน 8 ไม่ใช่โปรโมชั่นนะครับแต่บังเอิญดาวย้ายพอดีนะครับและดวงสุดท้ายก็คือดาวพระพุธนะครับย้ายวันที่ 20 สิงหาคม ได้ตำแหน่งนะครับที่ราศีกันเป็นทั้งมหาอุดแล้วก็เป็นทั้งเกษตราธิบดีนะครับแน่นอนว่าในเดือนนี้ถือว่ามีดวงดาวได้ตำแหน่งค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยพื้นฐานเนี่ยนะครับอาทิตย์ก็เป็นเกษตรอังคารก็ได้ปะร่วมราชาโชคนะครับดาวพระพุธก็เป็นเกษตรเป็นอุดดาวพฤหัสก็ยังคงเป็นเกษตรที่ราศีมีนแม้จะเดินถอยนะครับต่อมานะครับดาวพระศุกร์ก็ยังเป็นราชาโชคอีกนะครับดาวพระเสาร์ก็เกษตรแต่แม้จะเดินถอยก็ยังไม่เป็นไร นะครับอาจจะมีผลบ้างตัวพฤหัสตัวเสาร์และสุดท้ายคือพระราหูอยู่ราศีเมษก็ยาวนานหน่อยก็เป็นเทวีโชคถือว่าเดือนนี้นะครับก็ มีดวงดาวได้ตำแหน่งค่อนข้างจะเยอะนะครับโดยมาตรฐานภาพกว้างหากคุณต้องลงในรายละเอียดวางฤกษ์ก็แนะนำราศีมิถุนเพราะมันจะได้เป็นคุมพลเกณฑ์จันทร์เสี้ยวนะครับแต่อาจจะไม่ดีเท่าเดือนก่อนๆเดี๋ยวพูดแล้วจะนอกเรื่องอันนี้คือส่งผลในเบื้องต้นนะครับ หลักๆแล้วจะ ส่งผลต่อลัคนา 12 ราศีอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตราศีกรกฎนะครับแน่นอนนะครับโดยพื้นดวงชะตาเนี่ยดาวเสาร์เล็งดวงชะตาของท่านอยู่ก็ยังเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับในปีนี้ทั้งปีเพียงแต่ว่าคู่ครองหรือคนรักก็ผีเข้าผีออกหน่อยนะครับเพราะดาวช่วงนี้ก็เดินโคจรวิปริตนะครับ ก็ยาวจนถึงตุลาละนะครับก็อ้วกหน่อยนิดนึงแต่ในขณะเดียวกันนะครับ เรื่องดาวเสาร์เนี่ยมันก็หมายถึงคนเก่าเผลอๆเนี่ยถ้าใครโสดอยู่อาจจะมีคนรักเก่าๆที่เคยเลิกกันไปกลับมาง้อขอคืนดีเป็นไปได้แต่ถ้าใครกำลังเริ่มต้นคนใหม่ก็ระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคนเก่านะครับเขาจะกลับมาง้อขอคืนดีทีนี้มันจะอีลุงตุงนังตรงนี้นี่แหละเพราะพินทุบาทเกษตรมันมาแน่นะครับแต่มันก็มาให้ปวดหัวเพราะดาวเสาร์คุณอย่าลืมมันเป็นไฟสุมขอนมันร้อนระอุในทรวงนะครับอยู่ในธาตุดินแต่ตัวเสาเขาเป็นไฟสุมขอนไม่เหมือนอาทิตย์ที่เป็นไฟอาทิตย์ อ้วกทีนี้เราร้องเลยนะครับค่อยๆเลือกให้ดีนะครับผมเรื่องความรักอันนี้เตือนไว้ก่อนเพราะถ้าผิดพลาดมาตัวใครตัวมันนะครับ ต่อมาเนี่ยตัวของการเริ่มต้นพร้อมที่จะเริ่มต้นไหมนะครับโอ้พร้อมแน่เพราะดาวอังคารปุตตะกับเจ้าเรือนกัมมะเป็นลาภะโอ้โหเดี๋ยวคนเข้ามาพอรู้ว่าโสดขายขนมจีบอ้วกเพียบนะครับเลือกไม่ถูกไม่หวัดไม่ไหวเลยเลือกดีๆไม่ใช่เลือกคนใหม่ปุ๊บคนเก่ากลับมา return รักเก่า จุงครับตัวใครตัวมัน ค่อยๆเลือกนิดนึงแต่ในเรื่องของหน้าที่การงานผมว่าดีนะครับอาจจะมีคนมาเฮ้ย ช่วยทำหน่อยเอ๊ะวันนี้เองว่างอยู่เอ๊ะตอนนี้งาน รับจ็อบเพิ่มไหมเป็นที่ปรึกษาให้พี่หน่อยหรือว่าเฮ้ยเคยเห็นฝีมือมาก่อนมีคนมาชักชวนนะครับหรือให้เป็นที่ปรึกษาหรือกินตำแหน่งเพิ่มหรือ รับจ็อบพิเศษเพิ่มได้นะครับในช่วงเดือนนี้สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎเพราะเนื่องจากเดือนนี้เป็นในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับถือว่าโอเคขึ้นนะครับอาจจะมีหน้าที่การงานเนี่ยเป็นที่ปรึกษารับจ็อบพิเศษได้เงินได้ทองเพิ่มขึ้นจากหน้าที่การงานโดยตำแหน่งในเดือนนี้นะครับจะมีเพิ่มเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีในขณะเดียวกันอาจจะต้องเดินทางหน่อยนะครับงานที่คุณทำนั้นอาจจะไม่ค่อยอยู่กับที่ต้องเดินทางวกไปเวียนมาเดินซ้ายเดินขวาเปลี่ยนที่บ่อยๆหรือเขามีห้องประชุมต้องนั่งทำงานด้วยคุณจะอยู่บ้านและทำแบบเดิมไม่ได้ตัวคุณต้องเดินทางบ่อยเยอะมากนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวราหูเจ้าเรือนมรณะมากัมมะเป็นงานต้องเดินทางอันที่1ต่อมาดาวเจ้าเรือนอริกับดาวเจ้าเรือนสุภะที่เดินทางไกลก็คือดาวพฤหัสเป็นเกษตรมันก็อยู่มุมที่2ที่เขาตีกลกับคุณ นะครับผมว่าคุณต้องเดินทางเยอะหน่อย ในเดือนนี้แน่นอนนะครับอยู่กับที่ไม่ได้นะครับตัวคุณเองเกณฑ์เดินทางถูกบีบบังคับอยู่และประการที่3คือดาวพระพุธเจ้าเรือนสหชะเป็นเกษตรเป็นอุดมีตำแหน่งมีกำลังทั้งหมด ผมว่าตัวคุณเองเดินทางแน่นอนกรกฎเดือนนี้นะครับสิงหาเนี่ยต้องอบรมเวิร์กช็อปเรียนเดินทางมันเยอะนะครับคือเวลาดูดวงเนี่ยดูจุดเดียวแล้วทายเลยไม่ได้ต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างทั้งมุมโยกมุมตีโกนเพราะ เราเปิดสอนอยู่นะครับลูกศิษย์ที่มาเรียนก็จะได้รับเคล็ดวิชาไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการพยากรณ์ในเบื้องต้นในมุมกว้างแต่ถ้าใครมาเรียนเนี่ย แบบตัวต่อตัวที่เราเคยสอนเราก็จะให้เคล็ดวิชาไปเยอะนะครับคุณก็สามารถพยากรณ์ได้เช่นเดียวกันท่านที่อยู่ในลัคนาราศีกรกฎลองดูนะครับผมว่าเดือนนี้ทั้งเดือนคุณเดินทางอ้วกนะครับแน่นอน 1,500 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม ในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็ถือว่ามีเสน่ห์ขึ้นเพราะดาวพระศุกร์นะครับเป็นราชาโชคโคจรมาทับ ผมว่าจากเดิมเนี่ย ดูแล้วแฟนหรือคนรักดูเอ๊ะทำไมคุณที่ผ่านมาดู ไม่สะอาดเรียบร้อยหรือคนโบราณเรียกซกมกดูเซอร์ พอดาวศุกร์ทับลักเอาแล้วแต่งตัวเริ่มความสะอาดเริ่มความสวยงามเริ่มความมีระเบียบมันจะมาเริ่มเนี้ยบเริ่มแต่งตัวแต่งหน้าทำผมตัดใหม่มีความหล่อประหนึ่งว่าคุณได้แฟนใหม่เลยด้วยซ้ำไปกลายเป็นแฟนเราดูแก่ ไอตัวกรกฎดูหนุ่มดูสาวเพราะศุกร์ทับลักมันดูดีแต่ไอตัวแฟนของเขากลับเป็นเสามันดูเก่าดูแก่ไปเลยกลายเป็นเผลอๆเราว่าดูดีแล้ว พอแฟนกรกฎสุขทับรักโอ้โหมันดูดีกว่าเราเข้าไปอีกนั่นจะเป็นอย่างนั้นทิศทางเป็นอย่างนี้นะครับแล้วถามว่าแล้วราศีกรกฎที่พูดมาเรื่องเงินเงินทองทอง แน่นอนนะครับจะดีได้ขนาดไหนก็ดีได้มากเพราะหลังวันที่17 สิงหานะครับแน่นอนเลยลัคนาราศีกรกฎดาวอาทิตย์โคจรเป็นเกษตรโอ้โหผมว่าเก็บเงินเก็บทองอยู่แหละเก็บถ้าใครจะสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บหอมรอมริบช่วงนี้รุ่งหรือว่าเงินเงินทองทองโอเคนะครับอยู่ในตำแหน่งกดุมภะเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีผมว่าเดือนนี้มีตังเก็บตังเยอะมากแต่อย่างที่บอกไม่มีใครดีทุกเรื่องแล้วก็ไม่มีใครร้ายทุกเรื่องกรกฎเสียเรื่องคู่อย่างเดียวนะครับเพราะมันเป็นพินทุบาทในดวงชะตาอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับผมอันนี้คือบทสรุปของท่านที่เกิดในลัคนาสถิตราศีกรกฎเดือนสิงหาคมนั่นเองครับ